ผลไม้เร่งไตเสื่อมอันตรายมากๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวผลไม้นะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยสำหรับกรณีของผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ ก็คือตัวมะเฟืองนะครับกับตัวตะลิงปิงนะครับ สาเหตุที่ สอง ตัวนี้อันตรายเพราะว่ามีค่าออกซาเลตที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ เวลาตัวออกซาเลตเนี่ยถูกขับผ่านไตเนี่ยก็จะทำให้เกิดการตกตะกอนนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เกิดนิ่วในไตได้ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้ตัวการทำงานของไตเนี่ยลดลงไตเสื่อมไว แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการไตวายได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเจอ สอง ผลไม้นี้แล้วเป็นไตเสื่อมด้วยเนี่ยก็แนะนำว่าห้ามรับประทานเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะคุมอาหารยังไงดี หรือว่าอยากจะสอบถามในเรื่องของเทคนิคการฟื้นฟูไตนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามตี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ